เฮ้ย เหรอ
ผมนะหรือชื่อไอ้ทวนเป็นชื่อที่ควรจะบอก เกิดมาเป็นหนุ่ม บ้านนอก มันช้ำชอบใจฉัน เพราะเกิดเป็นหนุ่มบ้านนอกไม่เคยได้ออกสังคม ผมเกิดความรักหมักหมม มันเกิดอารมณ์คิดสั้นเขาเปรียบเหมือนดาวส่วนเราแค่ดิน จะคิดปลายปีนศูนย์เปล่า ผมแอบรักเขา ชอบเขา อยากกอดแก้หนาวนางนั้น ผมไอ้ทวนรักลวงทองไปเฝ้าแอบมองทุกวัน
ชีวิตของไอ้ทวนมันก็ ต้องควรต้องคิด แต่ไอ้ทั้งชีวิต ยังคงต้องคิดไว้วัน ชีวิตของไอ้ทั้ง ก็อยากมีมั่งหนอเมีย จะมีใครเรา ที่เขามาเชียร์อยากมาเป็นเมียของฉัน
เรานี่ดื้อ ชื่อไอ้ทุ่งเราเองก็มุ่งความรัก จะมีใครเรา
รับรางวัลนะครับ
หมายสมัคร ไม่มีใครรัก เรานั้น
พูดกันจริงๆขาดคนจับจองอยากได้ประคองหนุ่มคลาง
ขอบคุณแม่เอื้อยมากนะครับ
สวัสดี ครับ ขอกราบก่อน จากใจ น้องพร น้องใหม่ แบงแดงแดงลงลง มอลวงไม่ใช่ เหลือกันบ้างไหม แบงเขียวเขียว ถ้าแม่จะให้ ก็รีบให้ ผมผ่อนออกได้ จากเดียว
นี่ครับนอกนั้นเดี๋ยวจะไปเล่นบรรทม คารวะด้วยครับขวามือได้เลยครับ
เปียโนเกียกาคง กราบท่านผู้ชมยิงใจ ที่แฟนคลับใกล้ใกล้ นกเกียกอาไฟนะคือ ไม่มีมาเลย มาเป็นทาน ขอเพียง รางวัลกับมือ
เดี๋ยว
จะใส่
เกียร์ ทำไมเวลาลำต้องกวักมืออย่างนี้ด้วยวะ
เรียกไม่ยก
โอ้ยเรียกไม่ยก อนุไปรับรางวัลก่อน
อ้าวน้องโนเกียรับรางวัลครับพี่น้องอย่าลืมครับพรุ่งนี้ครับบ่าย 3 โมงครับทางช่อง 7รายการเจ้าที่ครับพี่น้องนี่พรุ่งนี้ พอ 3 โมงครึ่งพี่น้องก็บิดไปช่อง 9ไปดูอย่างอื่น
ขอโทษนะครับโฆษกเสียงแห้งเล่น Facebook เยอะไปหน่อย
เบล
ครับ
เฮีย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โนเกียรับรางวัลตรงนี้ด้วยลูก ไอ้ทุ่งแล้วก็ไอ้ทั่ง
ว่ายังไงไม่ให้ทวน
พี่
เองทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่รู้ใจค่ายทวนมากที่สุด พวกเราทั้งหมดเนี่ยอยู่ในการดูแลของพี่สิงหราพี่สิงหราก็คือหัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้แต่ถ้าพูดถึงพี่สิงหราพวกมึงก็น่าจะรู้ดี ว่าพี่สิงหราเนี่ยมีน้องสาวชื่อรวงทอง ซึ่งกูไอ้ทวนเนี่ยแอบรักรวงทองอยู่แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บอกรักรวงทองสักทีเพราะกูกลัวเพื่อนถ้าพี่สิงหรารู้เรื่องนี้ขึ้นมานะกูเนี่ยหัวแตกแน่เลย
โถไอ้ทวนเพื่อนแค่พี่สิงหรามึงจะไปกลัวทำไมวะแล้วลูกผู้ชายชอบก็บอกรักก็รีบพูดเพื่อนและที่สำคัญนะเว้ย เรื่องที่สำคัญมากกว่าพี่สิงหรามึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้ทวน
เรื่องอะไรวะ
ก็เพราะไอ้ธงมันก็แอบรักรวงทองอยู่เหมือนกัน
ไอ้ธงอย่างนั้น
ไม่เชื่อมึงถามไอ้ธงได้เลย
เป็นความจริงพี่ณตอนนี้ไอ้ธงแอบตามตื้อลวงทองอยู่ทุกวี่ทุกวัน
เป็นไง
ถ้าเกิดพี่อ้ำอึมอ้ำมึงแล้วก็ ลวงทองคนรักของพี่อาจจะตกเป็นของไอ้ธงก็ได้นะพี่นะ
เฮ้ยพูด ถ้าเป็นความจริงอย่างที่มึงพูดกูจะไม่ปล่อยให้ลวงทองหลุดมือกูไปแน่วันนี้กูจะลงไปที่บ้านพี่สิงหราบอกรักลวงทองแต่ถ้าเกิดเจอไอ้ธงแล้วก็มันกับกูเนี่ยต้องตายไปข้างนึงเว้ย
โอเคเพื่อน
ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ ที่ชังเบลขอหวังวิ่งวอนกราบไหว้กราบท่านที่มาคุณนาคุณนายจะทำอย่างไรก็มันโกงอย่างนี้รูปร่างสวยเสียงดีด้วยก็ดังเบลคนหมดหวังทุกใจจังเหลือที่เสียงไม่ดังรูปร่างก็ไม่ดีจำจะต้องหนีไปทำหน้าแม่นบอก
ไอ้เกียร์
ว่าแม่นบอค่อยว่าแม่นบอ ว่าแม่นบอค่อยว่าแม่นบอ
เอาโนเกียรับรางวัล
ทำไมเต้นกวนตีนจังวะเฮ้ย
เอาโนเกียรับรางวัลด้วยครับ
ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ยามเล่นตอนโกงร้องจนคอโกงก็เป็นโกงแล้วนี่โกงไม่ดูด่าก็หาว่าโกงไม่ดีไอ้โกงแบบนี้จะเป็นพระเอกได้ไหม
พวกโกงดุดันทุกคันเลยส่งจากโกงตายผูกก็เป็นโกงไม่ได้ โกงมีกรรมไม่รู้จะทำยังไงที่เว้ากันไปเป็นความจริงแม่บอก
ว่าแม่นบอค่อยว่าแม่นบอ ว่าแม่นบอค่อยว่าแม่นบอ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เหรอ